คือบางคนอะนะก็คือพอไตรมาส 2ปลายๆขึ้นไตรมาส 3อะไรเงี้ยก็จะเจอว่ามีน้ำนมไหลได้ด้วยนะก็ไม่ต้องตกใจนะคะไม่ต้องไปบีบมันนะ ไม่ต้องไปกระตุ้นมัน <laughs> ไม่ต้องไปบีบมันออกคือมันอาจจะเจอว่าไหลได้แล้วก็มันควรจะแบบเป็นสีใสๆอ่ะหรือไม่ก็มีขาวขุ่นๆนิดๆไม่ควรจะปนเลือดแล้วก็ไม่ควรจะไหลพร้อมไม่ควรจะไหลแค่ข้างเดียวมันก็อาจจะมีไหลได้สองข้างอะไรเงี้ยแล้วก็เต้านมเราก็ไม่ควรมีก้อนอะไรแปลกๆถ้าเกิดว่า เต้านมมีก้อนอะไรแปลกๆหรือว่ามี น้ำปนเลือดออกมาอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่ปกตินะอันเนี้ยอาจจะเป็นมะเร็งเต้านมซึ่งก็เจอเยอะขึ้นในคนท้องนะคะก็อาจจะต้องไปปรึกษาคุณหมอศัลยกรรมเต้านมแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบที่หมอบอกคือมันไหลเป็นเหมือนน้ำนมอ่ะ แล้วก็ ไหลสองข้างอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะคะเดี๋ยวพอช่วงท้ายๆอ่ะมันก็จะหายไปเพราะว่ามันเกิดจากฮอร์โมนนะคะที่มันกระตุ้นเนาะ แล้วก็มันก็จะมาไหลอีกทีตอนช่วงเราคลอดน้องได้ประมาณสัก 3-5 วันอ่ะมันก็จะไหลแล้วแต่ว่าเราอ่ะกระตุ้นได้เลยตั้งแต่เราคลอดมันจะได้ไหลเร็วขึ้นไหลเยอะขึ้นนะคะ